สวัสดีค่ะทุกคน อี พี นี้มาต่อกันที่อุทยานแห่งชาติสันกาลาคีรี ตำบลบาโหย อำเภอสะบ้าย้อย จังหวัดสงขลาค่ะ เบอร์ติดต่ออุทยาน ศูนย์ เจ็ด สี่ แปด ศูนย์ หนึ่ง สาม สี่ เจ็ด การเดินทางไปอุทยานแห่งชาติสันกาลาคีรี แพรวขับต่อมาจากอุทยานแห่งชาติเขาน้ำค้างค่ะ ออกจากอุทยานแล้วเลี้ยวขวา แล้วขับตรงมาประมาณ สิบห้า กิโลเมตรจนถึงสามแยกสะท้อน จากนั้นก็เลี้ยวขวาเข้าถนนหมายเลข สี่หนึ่งหนึ่งสาม แล้วขับตรงไปตามทางอีกประมาณ สิบสอง กิโลเมตร จากนั้นก็เลี้ยวซ้ายเข้าถนนหมายเลข สามศูนย์หกสาม ปากทางเข้าจะมีโรงเรียนบ้านพรุหวาอยู่ค่ะ แล้วขับตรงไปตามทางบนถนนหมายเลข สามศูนย์หกสาม อีกประมาณ สามสิบเก้า กิโลเมตร จากนั้นก็เลี้ยวขวาเข้าถนนหมายเลข สองศูนย์ศูนย์สอง ตามแยกในภาพนี้เลยค่ะ แล้วขับตรงไปตามทางอีกประมาณ แปด กิโลเมตร จะเจอแยกตรงนี้ก็ให้เราโค้งไปทางซ้ายต่อค่ะ ตรงหัวโค้งจะมีป้ายลูกศรชี้ว่าไปอุทยานแห่งชาติสันกาลาคีรีอยู่ค่ะ แล้วขับตรงไปตามทางอีกประมาณ สี่ กิโลเมตร จะถึงอุทยานค่ะ จากตรงที่เราเลี้ยวเข้ามา ถ้าใช้ Google Map การนำทางจะจบก่อนถึงอุทยานค่ะ ก็คือให้เราวิ่งจากป้ายที่แพรวบอกเข้าไป สี่ กิโลเมตรค่ะ ขับไปสุดทางจะเป็นอุทยานเลยค่ะ ไม่หลงแน่นอน แล้วก็ระหว่างที่เราขับเข้าไปอุทยานเนี่ย จะไม่ค่อยมีสัญญาณโทรศัพท์นะคะ จะมีอีกทีแถวๆบริเวณศูนย์บริการนักท่องเที่ยวด้านในเลยค่ะ ขับมาเจอป้อมตรงนี้ก็คือใกล้ถึงแล้วค่ะ ก็ให้ขับผ่านเข้าไปได้เลย เพราะตอนนี้ทางอุทยานยังไม่ได้มีการจัดเก็บค่าเข้าค่ะ มาถึงอุทยานแล้วค่ะ เดี๋ยวแพรวจะเริ่มรีวิวตั้งแต่ด้านหลังป้ายชื่อตรงนี้ไปเลยค่ะ ด้านหลังป้ายชื่ออุทยานจะเป็นบริเวณลานกางเต็นท์ค่ะ ตรงนี้จะเป็นขั้นแรกติดกับถนนค่ะ ยาวมาจนถึงศาลาตรงนี้ค่ะ จากตรงศาลามีบันไดเดินลงไปลานขั้นที่สองได้ค่ะ ขั้นที่สองก็จะยาวไปจากบันไดทางลงศาลาด้านบนจนถึงป้ายชื่ออุทยานค่ะ กลับมาตรงริมถนนค่ะ ถ้าขับตรงไปจะเป็นทางเข้าลานจอดรถตรงศูนย์บริการค่ะ ถ้าเลี้ยวขวาจะเป็นบริเวณที่ทำการอุทยานค่ะ ถ้าที่จอดรถตรงศูนย์บริการเต็มมาจอดตรงนี้ก็ได้ค่ะ กลับมาทางด้านซ้ายต่อค่ะ บริเวณริมถนนขั้นแรกที่ต่อลงมาจากศาลา ก็กางเต็นท์ได้เช่นกันค่ะ ศาลาด้านขวาสุดมีปลั๊กไฟให้ใช้ค่ะ จากริมถนนด้านข้างศาลาเดินเข้ามาพื้นที่กางเต็นท์ขั้นที่สองได้ค่ะ ตรงนี้ก็จะมีแคร่ไว้ให้กางเต็นท์ได้สามแคร่ค่ะ ขับต่อเข้ามาอีกนิด แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าไปบริเวณที่จอดรถค่ะ จากตรงลานจอดรถจะมีบันไดทางเดินขึ้นไปพื้นที่กางเต็นท์ที่ถ่ายให้ดูในตอนแรกด้วยค่ะ ตรงนี้คือศูนย์บริการนักท่องเที่ยว ขอปั๊มตราประทับด้านในได้เลยค่ะ แล้วก็ด้านหลังศูนย์บริการนักท่องเที่ยวจะมีห้องน้ำอยู่ค่ะ ห้องน้ำค่อนข้างเดินไกลนิดนึงค่ะสำหรับคนที่กางเต็นท์ ด้านในห้องน้ำค่ะ แล้วก็ตรงลานจอดรถช่วงกลางๆ จะมีบันไดทางลงไปพื้นที่กางเต็นท์ขนาดใหญ่ด้านล่างได้ค่ะ ถ้าเรายืนมองลานกางเต็นท์ใหญ่จากตรงลานจอดรถ ด้านในสุดของลานเพื่อนๆจะมองเห็นป้อมเจ้าหน้าที่อยู่ค่ะ ด้านซ้ายของป้อมจะมีบันไดทางลงไปด้านล่างได้ ก็จะเป็นบริเวณที่เรียกว่าคลองเทพาค่ะ เจ้าหน้าที่บอกว่าฝั่งนี้คือสงขลา ส่วนอีกฝั่งคือยะลาค่ะ เหมือนเราได้เล่นน้ำทีเดียวสองจังหวัดเลยค่ะ จบแล้วค่ะสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้า สวัสดีค่ะ